เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ กลับบ้านมาเหนื่อยๆ หิวๆ นะครับ ความหวังสุดท้ายอยู่ที่อาหารในตู้เย็น แล้วเราก็แบบตั้งตารอฟังเสียงติ้งจากไมโครเวฟเลย คิดว่าแบบโอ้โห เสียงสวรรค์มาแล้ว แต่พอเปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละ ความฝันสลายไปเลย
ว่าเป็นภาพที่คุ้นเคยมากเลยค่ะ ข้าวที่มันควรจะนุ่มๆ ฟูๆ ใช่ไหมคะ กลับแข็งเป็นก้อน บางส่วนก็แห้งติดกันไปเลย ส่วนเนื้อสัตว์นี่โอ้โห แห้งจนเคี้ยวยากเหมือนเคี้ยวกระดาษเลยก็มี หรือที่เจ็บใจสุดๆ เลยนะ คือแบบขอบจานร้อนจี๋จับแทบไม่ได้ แต่พอตักเข้าปากคำแรกอะ
ตรงกลางยังเย็นอยู่เลย
ใช่ ตรงกลางยังเย็นเยือกอยู่เลยค่ะ
ไม่ใช่แค่มาบอกเคล็ดลับเฉยๆนะครับ แต่เราจะเจาะลึกลงไปเลยว่าต้นตอของปัญหามันคืออะไร แล้วจะใช้เทคนิคง่ายๆ 2 อย่าง เปลี่ยนอาหารของเราให้กลับมานุ่มชุ่มฉ่ำเหมือนเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ได้ยังไง
เหมือนการยกระดับจากการเป็นแค่ผู้ใช้ ไปเป็นผู้ควบคุมเครื่องมือในครัวของเราจริง ๆ เลยนะคะ
โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของปัญหาที่ทุกคนเจอ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาบรรยายภาพได้ชัดมาก ข้าวแข็งเป็นหิน หมูแห้งจนเคี้ยวยาก แล้วก็ปัญหาคลาสสิก ข้างนอกร้อนลวกปาก แต่ข้างในยังเย็นเจี๊ยบ มันก็เลยทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วไมโครเวฟมันไม่ดี หรือว่าเป็นเพราะเราเองที่ยังใช้มันไม่ถูกวิธีกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากเลยค่ะ และจากข้อมูลที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยคำตอบค่อนข้างชัดเจนเลยว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องหรอกค่ะ แต่เป็นความเข้าใจในหลักการทำงานของมันมากกว่า คือแก่นของปัญหาทั้งหมดที่ทำให้อาหารมันแห้ง มันแข็งกระด้างเนี่ย มีสาเหตุหลักๆ แค่อย่างเดียวเลยตามที่แหล่งข้อมูลบอกไว้ก็คือไมโครเวฟดึงความชื้นออกจากอาหาร ดึงออกไปแบบรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากค่ะ
โห พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยครับ เหมือนมันคั้นเอาน้ำ คั้นเอาชีวิตชีวาออกจากอาหารจนหมด เหลือแต่ส่วนแห้งๆ แข็งๆ แต่ทำไมมันถึงทำแบบนั้นล่ะครับ ในเมื่อหน้าที่ของมันคือการอุ่น ไม่ใช่การอบแห้ง
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วกลไกการสร้างความร้อนของไมโครเวฟเนี่ย มันต่างจากเตาไฟแบบสิ้นเชิงเลย เตาไฟเนี่ยจะใช้ความร้อนจากข้างนอก ค่อยๆ ส่งเข้าไปในอาหาร แต่คลื่นไมโครเวฟทำงานโดยการพุ่งเข้าไปทำปฏิกิริยากับโมเลกุลของน้ำที่อยู่ในอาหารโดยตรงเลยค่ะ มันทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยสั่น แล้วก็หมุนกลับไปกลับมาด้วยความเร็วสูงมาก
สูงขนาดไหนครับ
2,000 ล้านกว่าครั้งต่อวินาทีค่ะ
โห 2,000 ล้านครั้งต่อวินาที มิน่าล่ะครับน้ำมันถึงระเหยออกไปเร็วขนาดนั้น มันเหมือนการต้มน้ำที่อยู่ในอาหารให้เดือดปุดๆจากข้างในเลยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ และถ้าเราไม่มีการจัดการที่ดีเนี่ย กระบวนการนี้ก็จะดึงความชื้นออกไปจนหมด ดังนั้นเทคนิคที่เราจะคุยกันวันนี้ จึงเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุด ก็คือการเข้าไปจัดการกับ 2 ปัจจัยสำคัญ 1 คือการกระจายความร้อนให้มันสม่ำเสมอ และ 2 คือการควบคุมความชื้นไม่ให้มันหายไปไหนค่ะ
เข้าใจแก่นของปัญหาแล้วครับ งั้นเรามาเริ่มที่เทคนิคแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งในแหล่งข้อมูลเขาตั้งชื่อไว้น่าสนใจมากเลยนะครับว่ากฎแห่งวงแหวนหรือ the rule of the ring ฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังแฟนตาซีเลย
<laughs> ชื่ออาจจะดูยิ่งใหญ่นะคะ แต่หลักการกลับเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
เรียบง่ายจริง ๆ ครับ วิธีการก็คือเวลาเราจะอุ่นอาหารจำพวกข้าว พาสต้า หรืออะไรที่มันกองกองๆรวมกันได้ แทนที่เราจะกองทุกอย่างไว้ตรงกลางจานเป็นภูเขาเหมือนที่เคยทำกัน ให้เราลองเปลี่ยนวิธีใหม่ คือเกลี่ยอาหารออกให้เป็นรูปวงแหวน หรือรูปโดนัทนั่นเองครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลย คือต้องเว้นที่ว่างตรงกลางจานไว้ แค่นั้นเลย
และเบื้องหลังความเรียบง่ายนั้นมีหลักการทางฟิสิกส์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คลื่นไมโครเวฟจะถูกปล่อยออกมา แล้วก็สะท้อนไปมาในตู้ พอคลื่นมันเจอกับกองอาหารหนาๆที่อยู่ตรงกลางเนี่ย พลังงานของคลื่นส่วนใหญ่จะถูกดูดซับไว้ที่ผิวชั้นนอกของอาหารก้อนนั้นค่ะ
อ๋อ มันเหมือนกับเวลาเราพยายามตะโกนเรียกเพื่อนที่อยู่อีกฝั่งของกำแพงหนาๆหรือเปล่าครับ เสียงเราไปไม่ถึงเขาฉันใด คลื่นไมโครเวฟก็ไปไม่ถึงใจกลางกองข้าวฉันนั้น
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้แม่นยำขึ้นอีกนิดนะคะ คือคลื่นมันไม่ได้แค่ถูกกั้น แต่พลังงานของมันจะถูกดูดซับไปจนหมดที่ผิวชั้นนอกทำให้อาหารส่วนนั้นนะคะร้อนจัดแล้วก็สุกเกินไปหรือ overcook ก่อนที่พลังงานที่เหลือจะเดินทางไปถึงข้างในได้ เนี่ยแหละค่ะสาเหตุที่ขอบนอกร้อนจนแทบไหม้แต่ข้างในยังเย็นอยู่ จริง ๆ แล้วนะคะ ภายในตู้ไมโครเวฟทุกเครื่องเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าคลื่นนิ่งหรือ standing waves ซึ่งมันสร้างจุดร้อนแล้วก็จุดเย็นตายตัวขึ้นมาด้วยซ้ำค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ จุดร้อนกับจุดเย็นหมายความว่า ต่อให้ไม่มีอาหารวางอยู่ ความร้อนในตู้ก็ไม่สม่ำเสมออยู่แล้วเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ จานหมุนที่อยู่ในไมโครเวฟส่วนใหญ่ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้แหละค่ะ เป็นการแก้แบบตรงไปตรงมาเลย คือหมุนอาหารให้มันวิ่งผ่านทั้งจุดร้อน จุดเย็นไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้รับความร้อนเฉลี่ยเท่า ๆกัน แต่การจัดอาหารเป็นรูปวงแหวนคือวิธีที่ฉลาดกว่านั้นค่ะ
ฉลาดยังไงครับ
เพราะการสร้างช่องว่างตรงกลางมันเหมือนการเปิดทางให้คลื่นไมโครเวฟเข้าถึงอาหารได้จากทุกทิศทางมากขึ้น ทั้งจากขอบนอกเข้ามาแล้วก็จากช่องว่างตรงกลางกระจายออกไป มันช่วยลดระยะทางที่คลื่นต้องเดินทางผ่านเนื้ออาหารที่หนาทึบทำให้พลังงานกระจายตัวได้ดีขึ้น แล้วทุกส่วนของอาหารก็มีโอกาสได้รับพลังงานที่สม่ำเสมอกันมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งจานหมุนอย่างเดียวค่ะ
โอ้โห พอมาคิดดูแล้วเทคนิคนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องอุ่นข้าวเลยนะ เอาไปใช้กับพาสต้าหรือผัดหมี่ที่เหลือเมื่อวานก็ได้ผลเหมือนกันใช่ไหมครับ ผมมีประสบการณ์ตรงเลยกับเรื่องนี้ เคยอุ่นสปาเกตตี้แล้วขอบขอบเส้นนี่กรอบเป็นขนมเลย แต่ตรงกลางยังเย็นอยู่เลย พอได้ฟังแบบนี้แล้วถึงบางอ้อเลยว่าเพราะผมกองมันไว้เป็นภูเขาจริง ๆ แต่ผมมีคำถามหนึ่งครับ และที่เคยได้ยินว่าควรจะคลุมอาหารด้วยพลาสติกแรปแบบนี้เรายังต้องทำอยู่ไหมครับ หรือว่ากฎแห่งวงแหวนนี้มาแทนที่กันเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คำตอบคือเทคนิค 2 อย่างนี้ไม่ได้แทนที่กัน แต่ทำงานส่งเสียเสริมกันค่ะ การจัดอาหารเป็นวงแหวนคือการแก้ปัญหาการกระจายความร้อน ส่วนการคลุมอาหารด้วยพลาสติกแรปที่เราเจาะรูเล็กน้อย เพื่อให้ไอน้ำระบายออกได้บ้าง อันนั้นคือการแก้ปัญหาการสูญเสียความชื้น ด้วยการกักเก็บไอน้ำที่ระเหยออกมาจากอาหารเอาไว้ ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับเทคนิคที่ 2 ที่เรากำลังจะคุยกันพอดีเลยค่ะ
เอาละครับ หลังจากที่เราแก้ปัญหาเรื่องความร้อนที่ไม่ทั่วถึงกันไปแล้ว ก็มาถึงอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ นั่นก็คือความแห้งกระด้างของอาหาร ซึ่งเทคนิคที่ 2 นี้จะเข้ามาจัดการเรื่องนี้โดยตรงเลย และก็เรียบง่ายไม่แพ้กันเลยครับ ในแหล่งข้อมูลเขาเรียกมันว่าเติมน้ำวิเศษ
ฟังดูมีเวทมนต์อีกแล้วนะคะ แต่น่าจะเกี่ยวข้องกับไอน้ำที่เราเพิ่งพูดถึงไป
ถูกต้องเลยครับ แต่ทำง่ายกว่าร่ายมนต์เยอะเลย ขั้นตอนก็คือ ก่อนจะนำจานอาหารเข้าไมโครเวฟให้เราหาแก้วที่ทนความร้อนแล้วก็เข้าไมโครเวฟได้มาหนึ่งใบ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็วางแก้วน้ำใบนี้เข้าไปในไมโครเวฟพร้อมกันกับจานอาหารของเราเลยครับ
เป็นเทคนิคที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมาจากหลักการที่สำคัญมาก ถ้าเทคนิคแรกคือการจัดการการกระจายความร้อนเชิงกายภาพ เทคนิคนี้ก็คือการจัดการสภาพแวดล้อมภายในของตู้ไมโครเวฟเลยค่ะ
แล้วมันทำงานยังไงครับ การมีแก้วน้ำอยู่ข้างๆ มันช่วยให้อาหารชุ่มชื้นขึ้นได้ยังไง แค่ไอน้ำที่ลอยออกมามันจะไปพออะไรหรอครับ
พลังของมันมากกว่าที่เราคิดนะคะ เมื่อไมโครเวฟเริ่มทำงานเนี่ย มันจะให้ความร้อนแก่น้ำในแก้วจนเดือด แล้วก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำอย่างรวดเร็ว ไอน้ำนี้จะกระจายไปทั่วตู้ สร้างสภาวะแวดล้อมที่มีความชื้นสัมผัสสูงเกือบ100%ซึ่งมันส่งผลสำคัญ 2 อย่างค่ะ อย่างแรกคือ มันช่วยป้องกันไม่ให้น้ำจากในอาหารระเหยออกมาเพิ่มอีก
เดี๋ยวสิครับ ผมนึกว่ามันจะช่วยเติมความชื้นเข้าไปในอาหารซะอีก
นั่นเป็นผลพลอยได้ค่ะ แต่กลไกหลักคือการป้องกันการสูญเสียมากกว่า ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราตากผ้าในวันที่อากาศแห้ง ผ้าจะแห้งเร็วมาก แต่ถ้าเราตากในวันที่ฝนตก อากาศชื้นๆ ผ้าแทบจะไม่แห้งเลย หลักการเดียวกันเลยค่ะ เมื่อบรรยากาศในไมโครเวฟมันอิ่มตัวไปด้วยไอน้ำแล้ว มันก็ยากที่น้ำจากอาหารจะระเหยออกมาได้อีกทำให้อาหารสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นดั้งเดิมของตัวเองไว้ได้ดีขึ้นมากค่ะ
เข้าใจแล้ว มันคือการสร้างสมดุลของแรงดันไอน้ำนั่นเอง พอข้างนอกชื้น ข้างในก็ไม่ได้จำเป็นต้องคายความชื้นออกมาสู้ แล้วผลอย่างที่สองล่ะครับ
ผลอย่างที่ 2 เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากค่ะ นั่นก็คือไอน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้แค่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ แต่มันยังเป็นตัวกลางนำความร้อนที่ดีกว่าอากาศแห้งๆด้วย มันจะช่วยให้อุณหภูมิภายในตู้สม่ำเสมอขึ้น ความร้อนจะถูกส่งผ่านไปยังผิวของอาหารอย่างนุ่มนวลกว่า คล้ายๆ กับหลักการของเตาอบไอน้ำราคาแพงๆเลยค่ะ
โอ้โห มันเหมือนกับการสร้างห้องอบไอน้ำขนาดเล็กๆ ขึ้นมาในไมโครเวฟของเราเลยนะเนี่ย แบบนี้เองที่ข้อมูลบอกว่าเทคนิคนี้ได้ผลดีมากกับอาหารที่แห้งง่ายเป็นพิเศษ อย่างเช่น พิซซ่า ขนมปัง หรือของทอด เขาบอกว่าขนมปังจะกลับมานุ่มฟูไม่เหนียว ของทอดก็จะไม่แห้งกระด้าง นี่ต้องเป็นเพราะไอน้ำแน่ ๆ เลย
ถูกต้องค่ะสำหรับขนมปังซึ่งมีรูพรุนเยอะ แล้วก็สูญเสียความชื้นได้ง่ายมากเนี่ย การมีไอน้ำเข้าไปช่วย จะทำให้มันกลับมานุ่มเหมือนเพิ่งออกจากเตาอบได้เลย หรืออย่างพิซซ่า ไอน้ำจะช่วยให้ชีสละลายอย่างชุ่มฉ่ำและแป้งไม่แข็งเป็นหิน นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการที่เราไม่ได้พยายามจะฝืนธรรมชาติของเครื่องมือ แต่เราทำงานร่วมกับมัน ด้วยการสร้างเงื่อนไขที่เหมาะสมเพื่อผลลัพธ์ที่เราต้องการค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่า 2 เทคนิคนี้มันไม่ใช่แค่เคล็ดลับที่แยกกันเลยนะ แต่มันคือกลยุทธ์ 2 ประสานเลย กฎแห่งวงแหวนจัดการการกระจายความร้อนที่ต้นทาง ส่วนน้ำวิเศษก็มาช่วยปรับสภาพแวดล้อมให้สมบูรณ์แบบ เป็นวิธีที่ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรเลย แค่เปลี่ยนวิธีวางกับเพิ่มแก้วน้ำเข้าไปอีกใบ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือการเปลี่ยนมื้ออาหารธรรมดาธรรมดาที่อาจจะน่าผิดหวัง ให้กลายเป็นมื้อที่อร่อย แล้วก็มีความสุขมากขึ้นได้
สิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นนะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากของการทำความเข้าใจเครื่องมือที่เราใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เรามักจะใช้ไมโครเวฟแบบตามๆกันมา กดปุ่ม ตั้งเวลา แล้วก็หวังว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่เราไม่ค่อยได้หยุดคิดว่าจริง ๆ แล้วมันทำงานยังไง บนหลักการพื้นฐานอะไร
จริงครับ เรามองว่ามันเป็นแค่กล่องวิเศษที่ทำให้อาหารร้อนได้ในพริบตา โดยไม่สนใจเลยว่าอย่างไร
การพื้นฐานของมันแค่ 2 ข้อ คือเรื่องการกระจายคลื่นความร้อน กับเรื่องการสูญเสียความชื้น เราก็สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการใช้งานเพียงเล็กน้อย เพื่อควบคุมผลลัพธ์ได้อย่างมหาศาลเลย มันแสดงให้เห็นว่าความรู้และความเข้าใจในสิ่งที่เราใช้ สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างไม่น่าเชื่อ มันเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับเทคโนโลยีรอบตัว จากที่เป็นฝ่ายรับอย่างเดียว มาเป็นการมีปฏิสัมพันธ์อย่างเข้าใจมากขึ้นค่ะ
เหมือนก็เป็นการเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้ใช้ มาเป็นผู้ที่ควบคุมเครื่องมือได้มากขึ้น ซึ่งมันน่าพอใจมากๆเลยนะครับ
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ มันคืนอำนาจในการสร้างสรรค์ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมาอยู่ในมือเรา
ทั้งนั้นเพื่อเป็นการทบทวนก่อนจะสรุปนะครับ จากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ เราได้กลยุทธ์สำคัญมา 2 ข้อ 1 คือกฎแห่งวงแหวน การจัดอาหารเป็นรูปโดนัทเว้นตรงกลางไว้ เพื่อให้คลื่นไมโครเวฟกระจายตัวอย่างทั่วถึง แก้ปัญหาคลาสสิกอย่างข้างนอกร้อนข้างในเย็น
และ 2 คือ เติมน้ำวิเศษด้วยการวางแก้วน้ำเข้าไปพร้อมกับอาหาร เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่อิ่มตัวด้วยไอน้ำซึ่งจะช่วยป้องกันการสูญเสียความชื้นของอาหาร และยังช่วยนำพาความร้อนอย่างนุ่มนวลทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายคืออาหารที่นุ่มและชุ่มฉ่ำค่ะ
เป็น 2 เทคนิคที่ทุกคนสามารถนำไปลองใช้ได้ทันทีกับมื้ออาหารมื้อถัดไปเลยครับ รับรองว่าจะต้องประทับใจกับผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างแน่นอน
และจากการที่เราได้เห็นว่าการทำความเข้าใจหลักการง่าย ๆ เรื่องความร้อนและความชื้น สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์การอุ่นอาหารได้อย่างน่าทึ่งขนาดนี้ สิ่งนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า นอกจากการใช้ไมโครเวฟแล้ว ยังมีเครื่องมือหรือกระบวนการทำอาหารอื่น ๆ ในครัวอีกหรือไม่ ที่การเปลี่ยนแปลงเทคนิคเพียงเล็กน้อยโดยอาศัยความเข้าใจในหลักการพื้นฐาน อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ